สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาประกอบตัวไซโคลนกันครับผม นี่เราเชื่อมแฟงใส่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่กลวยข้างในเรียบร้อย ก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอา ไป 150 มิลมาต่อข้างบนครับผม แฟงที่ปิด ใต้แท้ง ไซโคลนเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา ท่อน 150 มิลมาต่อข้างบน แล้วก็เชื่อมครับผม ข้างบน นี้เราก็ ปิดฝาครับ เชื่อมปิด ก็เป็นไฟที่เรา จะต่อออกจาก ไซโคลนแล้วก็ต่อจาก ตัวเตาปฏิกรณ์มา เข้า ไซโคลน แล้วก็ออก ไปเข้าแทง น้ำมันต่อไปครับผม เดี๋ยวเรา มาต่อ ประกอบ ตัวไซโคลนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับผมวันนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบท่อนบนกันก่อนครับ ครับผมเราแท็กได้4มุม ประกอบไปต่อกันให้ได้ แนวตรง แล้วก็แท็ก4มุมเสร็จเราก็ มาเชื่อมครับผม ฝานี่เราก็จะเชื่อมปิดเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราเชื่อม ตัว body ของ ตัวไซโคลนเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาเจาะ รูเพื่อใส่ไปครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม